ອ່າ ມາສອນວິທີການຈັບກรรໄกເດີ້ນີ້ອ່ະ ຊ່າງໄຊສອນນະ ເອົາກรรໄกຕັ້ງຊື່ໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວເອົາມືຊຸກເຂົ້າໄປຕາມນີ້ເລີຍ ໂອເຄ ແລ້ວກໍພິກມາ ອ່າ ນິ້ວໂປ້ມືຊຸກເຂົ້າໄປເນາະ ອ່າ ເໜັງແຕ່ນິ້ວໂປ້ມືເນາະ ເໜັງແຕ່ນິ້ວໂປ້ມື ແບບຊີ້ ອ່າ ບໍ່ໂອເຄເນາະ ເອົາເບິ່ງຊ່າງອ້າຍມາບັດນີ້ ອ່າ ຊ່າງອ້າຍ
ເລີຍ
ເອີ ຕັກຈັບກรรໄกຂຶ້นมาแบบຊີ້ກ່ອນເນາະ ໂອເຄ ຊຸກເຂົ້າໄປ ສັບແບບຊີ້ເນາະ ອ່າ ເໜັງແຕ່ນິ້ວໂປ້ມືເນາະ ເໜັງແຕ່ນິ້ວໂປ້ມືເດີ້ ໂອເຄ ດຽວອາຈານໂທນີ້ຈັບໃຫ້ເບິ່ງອີກເນາະ ອັນນີ້ສອນ
ສາມ
ກ່ອນທີ່ຈັບกรรไกรเฮาก็เอากรรไกรมาจับมือซ้ายจับแบบซี่ก่อนเนาะ อ่า เบิ่งเด้ออาจารย์โทนี่สอนคล้ายๆคือลูกศิษย์แล้วมือขวาเฮาก็เข้าแบบซี่เลยเนาะ นี่เนาะ เห็นบ่ นิ้วนิ้วนางเข้ามานี่แบบซี่เลยเนาะ เอาตั้งซื่อๆก่อนเข้าแบบซี่ หลังจากมือมันเข้าแล้วก็พลิกขึ้นมาแบบซี่เนาะ พลิกขึ้นมาแล้วนี่ก็ปรับตัวนี้มาหน่อยนึงให้มันเงียงเข้าแบบซี่หน่อยนึงเนาะ มันเงียงหน่อยนึงบ่ให้มันซื่อเลยเงียงเข้ามาอยู่ในกลางนิ้วตัวนี้เห็นบ่นิ้วโป้ซับเข้าไปเนาะ เวลาฝึกซับแบบซี่เนาะ อ่ะมีแต่จับจับหนึ่งแต่นิ้วโป้เจ้าเนาะ ฝึกแบบซี่ไปเรื่อยๆเนาะ ฝึกฝึกหนึ่งแต่นิ้วโป้เด้อนิ้วอื่นบ่ได้หนึ่งนิ้วอื่นเป็นล็อกไว้เนาะ แล้วเวลากลับมาเนาะมันจะเป็นแบบนี้นะเห็นปะกลับมาทางหน้า เวลาเขาตัดมันจะตัดเป็นแบบนี้เนาะเห็นปะ มันจะตัดเป็นแบบนี้จังหวะตัดมันเห็นปะมันหนึ่งแต่นิ้วโป้เนาะ เนาะตัดแนวใดก็ยาเนาะมือมันก็จะเป็นแบบนี้นี่เน่งแต่นิ้วโป้เนาะเห็นปะเวลาเน่งเน่งแต่นิ้วโป้เห็นปะนิ้วโป้ตัวนี้บ่ต้องเอาเข้าจำเนาะประมาณซำนี้เนาะเห็นปะ ซับจะเน่งแต่นิ้วโป้เดี๋ยวจะอ่าฝึกไปซิไปเรื่อยๆเนาะแล้วค่อยมาฝึกกลับมาแบบนี้นะอ่านี่ เห็นปะข้อมือก็จะหักโค้งหน่อยนึงแล้วก็จับเวลาตัดมันก็จะตัดเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบเลื่อนแบบนี้เนาะ เนาะ เวลาตัดกรรไกรก็คือถอยหลังแล้วเดินหน้าเนาะนะถอยหลังแล้วเดินหน้าเดี๋ยวเจ้า อันนี้ก็ point cutting ก็ต้องตัดแบบนี้เนาะจับกรรไกรเนาะจับแบบนี้แล้วหนึ่งตัวนี้ point cutting ตัดแบบนี้นะเห็นบ่ deep point ก็ตัดแบบนี้เนาะตั้งตรงเนาะนี่ตั้งตรง อ่าเก็บกรรไกรเก็บแบบนี้อ่าวิธีเก็บกรรไกรเนาะเอาออกมาเห็นบ่ เก็บวิธีหนึ่งเก็บวิธีหนึ่งแบบนี้อ่า ซับหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรอ่าสอนหนูชี้เลยเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บกรรไกรแบบนี้อ่าเอานิ้วซี่วิธีเก็บกรรไกรตัวนี้เอานิ้วซี่นิ้วมานิ้วก้อยหับไว้พลิกข้อมือเนาะเอาไปซ่อมเดินนิ้วซี่นิ้วมานิ้วก้อยหับไว้พลิกข้อมือเนาะตัวนี้เห็นป่ะ เรียกว่าตอนตอนกลับมาสะบัดเนาะตอนกลับมาสะบัดตอนตอนมาฟาดพี่นิ้วนิ้วนิ้วซี่นิ้วมานิ้วก้อยหับไว้พลิกข้อมือเนาะวิธีเก็บกรรไกรแล้วก็กลับมาอยู่ท่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าปลดเก็บอ่านี่ ซี่นิ้วมานิ้วก้อยหับไว้พลิกข้อมือเนาะถ้าให้ไปไว้ก็จะเป็นแบบสไตล์นี้เนาะประมาณนี้ฝึกกลับไปกลับมาเนาะสะบัดนิ้วซี่นิ้วนิ้วไปนิ้วมาแล้วเก็บอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเก็บ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ປະມານນີ້ເນາະ ຈັບໃຫ້ຖືກວິທີເດີ້ ໃຫ້ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່ເລີຍອີກຮອບໜຶ່ງ ຊຸບເຂົ້າໄປເນາະ ພິກມາເນາະ ນິ້ວໂປ້ ສັບແຕ່ນິ້ວໂປ້ຊີ້ເນາະ. ອ່າ ວິທີຈັບກรรໄกເດີ້ເຈົ້າ ຫວັງວ່າຈະມີປະໂຫຍດກັນເນາະ. ອ່າ ຈັບໃຫ້ຖືກວິທີເນາະ ກรรໄกກໍໄດ້ເນາະ. ເວລາເຮົາຕັດ ເຮົາກໍຈະຕັດເໜັງແຕ່ນິ້ວເນາະ ມັນຈະເໜັງແຕ່ນິ້ວໂປ້ ເຫັນບໍ່ເຈົ້າເນາະ. ທຸກຢ່າງມັນເໜັງແຕ່ນິ້ວໂປ້ ແລ້ວມັນຈະເຮັດໃຫ້ທ່ຽງເນາະ ເຫັນບໍ່ ມືເຮົາຈະທ່ຽງຂຶ້ນເນາະ ນະ ປະມານນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່ ມັນກໍຈະຢູ່ທ່າເກົ່າ ແຕ່ວ່າອົງສາກรรໄกໄປມາ ມັນກໍຈະປ່ຽນແບບຊີ້ເນາະ. ອ່າ ເກັບກรรໄກແບບຊີ້ ໜຶ່ງ ວິທີເກັບກรรໄก ໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ໂອເຄ ຕາມນີ້ເດີ້ ຈັບກรรໄกເນາະ ໄປຝຶກກັນເດີ້ເຈົ້າ ຫວັງວ່າຈະເປັນເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.